ยินดีต้อนรับสู่ The Quiet Self พื้นที่ที่เราจะได้ฟังเสียงเบาๆ จากข้างในตัวเราเอง เราจะยังมีค่า แม้ไม่สมบูรณ์แบบ คุณเคยไหม ที่ทำดีที่สุดแล้ว แต่ยังรู้สึกว่าต้องทำได้ดีกว่านี้ เราทุกคนต่างมีมาตรฐานกับตัวเอง แต่เมื่อมาตรฐานนั้นสูงเกินไป มันอาจปิดเสียงอ่อนโยนที่ใจต้องการ Type to be perfect จะอยู่ข้างคุณ ในวันที่คุณเรียนรู้ว่า แค่ดีก็เพียงพอแล้ว คุณพยายามเข้าใจคนอื่นดีที่สุด แล้วคุณเข้าใจหัวใจตัวเองจริงๆ ไหม I N F J แบกรับมาตรฐานในใจ เพราะไม่อยากให้ใครผิดหวัง แต่บ่อยครั้งกลับทำร้ายใจตัวเอง I N F J เมื่อการคาดหวังตัวเองมากเกินไปทำให้เจ็บ คุณพยายามฟัง เข้าใจ และอยู่ตรงนั้นให้คนอื่นเสมอ ในวันที่ไม่มีใครรู้ว่าคุณเหนื่อย คุณยังพยายามเป็นที่พัก เป็นมือที่อบอุ้ม และเป็นแสงนุ่มเบาในโลกของใครหลายคน แต่ในความเงียบคุณเคยถามตัวเองไหมว่า ฉันยังอยู่กับหัวใจของตัวเองหรือเปล่า คนที่มองโลกด้วยความหวัง และความอ่อนโยน ก็มักจะคาดหวังให้ตัวเองต้องดีพอเสมอ ดีพอที่จะเข้าใจ ดีพอที่จะไม่ทำให้ใครผิดหวัง ดีพอ แม้ในวันที่ใจของเราเองอยากหยุดพัก การเป็นคนดีสำหรับ I N F J ไม่ใช่แค่การกระทำ แต่กลายเป็นข้อผูกมัดบางอย่าง ที่ฝังลึกในใจว่า ถ้าฉันไม่พอ ฉันอาจจะไม่ถูกรักอีก หากคุณเคยรู้สึกเหนื่อย แม้ไม่มีใครบอกให้คุณเหนื่อย หากคุณเคยร้องไห้ในใจ เพราะแบกรับมากกว่าที่ใครเห็น วันนี้ เราอยากให้คุณหยุดฟังเสียงของคนอื่นไว้สักครู่ แล้วเชื่อว่ามีพื้นที่ที่คุณจะได้เข้าใจและรักตัวเอง โดยไม่ต้องสมบูรณ์แบบ I N F J ขับเคลื่อนด้วยฟังก์ชันหลักคือ N I Introverted Intuition พลังที่เอื้อมไปแตะความหมายลึกซึ้งของชีวิต ร้อยเรื่องราวที่กระจัดกระจาย เข้าเป็นภาพรวมที่ชัดเจน ภายในหัวใจ เสียงของ N I เงียบ และลึก มันคอยตั้งคำถามว่า ทั้งหมดนี้เพื่ออะไร ฟังก์ชันรองที่เข้ามาเสริมคือ F E Extroverted Feeling ซึ่งชี้นำให้ I N F J มองเห็นความรู้สึกของคนอื่น และพยายามสร้างความกลมเกลียวในความสัมพันธ์ เมื่อทั้งสองพลังรวมกัน I N F J จึงกลายเป็นผู้ฟังที่ลึกซึ้ง คนที่เข้าใจความเจ็บปวดของผู้อื่น แม้ไม่ได้พูดออกมา แต่นั่นเองคือจุดที่ความอ่อนโยน กลายเป็นภาระโดยไม่รู้ตัว I N F J มักแบกรับความคาดหวังจากคนรอบข้าง บางครั้งไม่ใช่เพราะใครเรียกร้อง แต่เพราะหัวใจลึกๆ กลัวว่าจะทำให้ใครผิดหวัง จึงวางมาตรฐานที่สูงเกินจริงไว้กับตัวเอง ต้องเข้าใจ ต้องสมานแผล ต้องทำให้โลกดีขึ้น แม้ในวันที่หัวใจตัวเองยังไม่หายเจ็บ และเพราะมองเห็นความรู้สึกคนอื่นชัด I N F J จึงมักละเลยเสียงของตัวเองคำว่า ไม่เป็นไรที่พูดออกไป อาจเป็นการผลักเสียงจากภายในให้เงียบลงอีกครั้ง ในบางคืนที่ไม่มีใครรู้ น้ำตาที่ไหลไม่ได้ เกิดจากความอ่อนแอ แต่มาจากความพยายามจะยังเป็นคนดี ทั้งที่หัวใจกำลังว่างเปล่า แต่นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว มันคือสัญญาณว่า คุณเริ่มฟังหัวใจตัวเองมากขึ้นแล้ว และบางทีการหยุดพักไม่ได้แปลว่าคุณทำให้ใครผิดหวัง แต่มันคือการยอมให้ตัวเองเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ควรได้รัก แบบไม่ต้องสมบูรณ์แบบก่อน อ้อน เป็นคนที่ทุกคนมักบอกว่า สบายใจเวลาคุยด้วย เธอเป็นที่ปรึกษาเพื่อน เป็นที่ขอความเห็นในที่ทำงาน เป็นคนใช้คำพูดที่ประคองใจคนอื่นให้ไม่รู้สึกผิด คนรอบข้างรักเธอ เพราะเธอแทบไม่เคยปฏิเสธการช่วยเหลือเลย แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ อ้อนรู้สึกเหมือนโลก คาดหวังให้เธอเข้าใจอยู่ตลอดเวลา แม้ยามเธอเองไม่มั่นใจ หรืออ่อนล้าเกินกว่าจะรับฟังใคร เธอก็ยังพยายามเข้าไปอยู่ตรงนั้น เพื่อไม่ให้ใครต้องเผชิญความเจ็บปวดเพียงลำพัง แต่พอวันหนึ่ง อ้อนต้องเผชิญกับการผิดหวังในความสัมพันธ์ เธอรับรู้ความรู้สึกคนอื่น แต่ยังจับหัวใจตัวเองไม่เจอ ฉันควรรู้สึกยังไง เธอถามตัวเองซ้ำๆ แต่ไม่มีคำตอบ ทุกเช้าอ้อนลุกขึ้นมาโดยคิดว่า ฉันต้องโอเค ยังยิ้ม ยังฟัง ยังโอบกอดคนอื่นด้วยคำพูดที่ปลอบโยน แต่ทุกคืน เมื่อเธออยู่คนเดียว ความรู้สึกโดดเดี่ยวและเหนื่อยล้า ก็ซัดเข้ามาเหมือนคลื่น จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอไปเดินเล่นในสวนคนเดียว ลมฤดูหนาว พัดเบาๆ ใบไม้ร่วงลงบนตัก และในนาทีนั้น เธอกลับรู้สึกสงบอย่างแปลกประหลาด ไม่ต้องตอบใคร ไม่ต้องเป็นภาระให้ใครรู้สึกดี เธอแค่นั่งอยู่กับตัวเอง โดยไม่พยายามเข้าใจอะไรเลย และในความเงียบนั้น เธอได้ยินเสียงในใจที่เธอเงียบมานานกระซิบว่า ถ้าเธอล้มลง โลกจะไม่แตกสลายไปไหน และเธอยังมีค่า แม้ในวันที่ยังไม่รู้สึกว่าโอเค คุณอาจใช้ชีวิตโดยเชื่อว่า ความรักต้องแลกมากับการเข้าใจคนอื่นให้มากพอ การเป็นคนดี คือการไม่ทำให้ใครผิดหวัง แต่วันนี้ลองถามตัวเองว่า แล้วใครเข้าใจฉัน ฉันให้อนุญาตตัวเองได้พักบ้างหรือเปล่า คุณไม่ต้องเป็นคนที่เข้าใจทุกความรู้สึกถึงจะมีค่า ไม่ต้องพร้อมรับบทบาทเป็นผู้เยียวยาตลอดเวลา เพราะหัวใจก็เหมือนร่างกาย ต้องได้พัก ต้องได้ซ่อมแซมจากภายใน คำถามจริง ๆ ที่อาจมีความหมายมากกว่านี้คือ ฉันอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกโดยไม่ต้องดีไหม ฉันยังเห็นค่าตัวเองอยู่ไหม ในวันที่ฉันไม่มีพลังจะเข้าใจอะไรเลย หากคุณร้องไห้โดยไม่รู้เหตุผล มันไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนไหวเกินไป แต่มันอาจเป็นเสียงในใจที่เรียกร้องให้คุณหยุด หยุดพยายามเป็นทุกอย่างจนลืมว่า การได้เป็นมนุษย์ธรรมดา คือสิ่งที่ลึกลงไปในใจเรา ต่างโหยหามากที่สุด ลองวางภาระของความสมบูรณ์แบบทางอารมณ์ไว้ก่อน หายใจเข้าช้าๆ แล้วถามตัวเองว่า ถ้าไม่มีใครคาดหวังอะไรจากฉันเลย ฉันอยากเป็นอย่างไร คำตอบอาจไม่ชัดเจนในวันนี้ แต่มันจะค่อยๆ ปรากฏขึ้น เมื่อคุณเริ่มหันมารักตัวเอง เหมือนที่คุณรักใครหลายคนมาตลอด คุณไม่ต้องเป็นทุกอย่างให้ทุกคน ความดีของคุณไม่ควรเป็นภาระ และความรักไม่จำเป็นต้องใช้ความสมบูรณ์แบบแลกมา จำไว้ว่า คุณมีคุณค่า แม้ไม่ได้เข้าใจใครทุกคน คุณสมควรได้รับความเมตตาจากตัวเอง mini challenge สำหรับวันนี้ คือให้เวลาตัวเอง สิบ นาที อยู่กับความรู้สึกของตัวเอง โดยไม่ตัดสิน เขียนโน้ตถึงตัวเอง ที่ไม่ได้บรรลุเป้าหมาย ที่รู้สึกเหนื่อย ที่ยังไม่หายดี แล้วจบบรรทัดสุดท้ายด้วยคำว่า ฉันยังรักเธอ แม้วันนี้ไม่สมบูรณ์แบบ คุณไม่ต้องรีบรักษาใจ แค่อย่าลืมว่ามันคู่ควรกับการเยียวยาเสมอ